สวัสดีครับพี่น้อง พอกับอ้ายแสนที่เก่ามานี่ครับ ก็สิเปิดเทอมแล้ว ก็สิย้อมผมขึ้นให้ลูกชาย <laughs> ย้อมหัวแดงตั้งสงกรานต์พุ่นละปิดเทอม เพิ่นย้อมหัวแดง มื้อนี้ก็เลยสิย้อม สีดำขึ้น เพราะว่าสิเปิดเทอมแล้วนะครับ เปิดเทอมแล้ว เลยย้อมสีดำขึ้นให้ลูกชายพี่น้อง โอ้ย สร้างนี่แหละ
ไปซื้อแนว ปิดหูมาแต่ไสคือน่ารักแท้
เกี่ยวหูที่ไหนอ๋อ ย้อมสีอัน ดำ มันสิเปิดเทอมแล้วพี่น้อง ยิ้มได้ไหมน่ะไม่ น่าบูดแต่ลูกชายล่ะ <laughs> ลูกชายล่ะพี่น้องลูกชายล่ะนี่แหละ เอาเพิ่นเอาหัวแดงใส่สงกรานต์ มานี่
แนวปิดหูเป็นมาแต่ไสคือน่ารัก
เปิดเทอมแล้วก็เลยสิเอาหัวดำขึ้น
พุ่นไปอยู่ทางพุ่น
สีดำให้บ่นี่อย่าติงเด้อใช่เขาแต่งหูนี่ลูก นี่แหละค่อยๆเฮ็ดแหละลูก เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดกันพี่น้อง ดำให้บ่ซั่นดิ หวีกันนี่หวีลงหวีลง ผมหนาตัวละ นี่หวีลงหวีลงกันปึ๊บปึ๊บ เป็นช่างจำเป็นนี่แหละ ช่างจำเป็นพี่น้อง ค่อยๆลูกนี่แหละ ลูกไส้ละเดียวนี่แหละอยากได้หัวแดงก็ย้อมหัวแดงให้ บัดนี้ก็สิย้อมผมดำขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ สีแดงคักแต่ว่าผมมันหนาพอตอนทำเนาะ ลองชิมหัน
ปัดไปทางหลังตัวได้ยอมแล้ว
มันก็สิเฮ็ดนี่แหละ เพราะท่านในหอดขั้นตอน นี่ เป็นช่างย้อมผมมื้อนี้ให้ลูกชายล่ะ เดี๋ยวป่า ไม่ตีลูก โอ้ยอากาศร้อนครับพี่น้องอากาศ อบเอาครับ เหี้ยอะไรไข่ย่อย นี่ มันบ่ทันได้แห้งลูกมันแห้งมันสีดำไปดอก อย่าตีอย่าตีผมมันหนา ผมมันหนามันเลยได้ ส่วนว่ามันสิเข้ากันเนาะเนี่ย พอต้องหวีกันนี่ ผมเจ้าของหนาเนาะ เรียกข้างหน้าดิวันนี้เรียกข้างหน้า ย้อมให้ลูกแล้วก็สิได้ย้อมให้แม่นำบ่ได้ <laughs> ย้อมให้ลูกมันแล้วก็ย้อมให้แม่มานำ <laughs> ย้อมให้เบิดแล้วล่ะ ง่ายนะ ง่ายนะขึ้นก่อน
พอแล้วพอแล้ว
ผมหนาไป เป็นยังเดี๋ยวขอบีกัน บีทางไหนวะ
ไปเอาแนวปิดหูมาแต่ใส่
เห็นแล้วก็ คิดว่าเป็นแนวปิดหู
เดี๋ยวจะจริง โอ้ยผมมันเป็นยังไงก็เป็นยังไงล่ะ พ่อกับฮอนเฮียแต่เฮียแต่เลยพี่น้องเฮียอะไรกันย่อย
สวยขึ้นไหม
เสืออยู่แล้วมันบ่ทันเสือให้
คือ เจ็บแถว
เย็นเย็นมันถึงเปลี่ยน
เจ็บไหม
เงยหน้ากันเงือกเออ
ก็ทางเป็นมันเจ็บมันเจ็บ
เงือกขึ้นแน่ๆเนาะมันบ่เห็นหูไหมพุ่นไหม เงยหน้ากันนี่นะเออเงยสีตัวเรา ใช่แล้วเดี๋ยวหันเปียกกัน เปียกกันตัว หน้าผากก็ยังจี
พ่อเราฟัง
เดี๋ยวมันบ่ทันได้เนี่ย สิพิจารณาให้ดอก
เขาใส่ร้าย
ใจเย็นใจเย็น
มันเป็นสีทองมันจะ
มันบ่ทันเป็นให้มันบ่เปียก นี่มันบ่เปียกให้มันสีแดงอยู่คือเก่าอยู่
เขาบ่ได้เฮ็ดให้มันเปียก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่จริงเนี่ยมันสิด่าผากดำเนี่ยมันนี่จริงเนี่ย นั่นกลางตัว ดำมาดำกว่าเดียวซ้ำนี่แหละบัดนี้ เดี๋ยวก่อน
ลูบไปทั้งพุ่นแล้ว แดงๆท่านออกหมดเดียว
มันเดี๋ยวอยู่ทางนั้นมันทันตัว วีเขานั่งหัวนะเพิ่นเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวค่อยๆ โอ้ อากาศอบเอา ห่อนแห้งพี่น้องเอาครับ ขนาดค่ำหนูยังห่อนอยู่เนาะ อากาศ ห่อนครับ เดี๋ยวมันเพิ่มดำด้วยนี่ จริงจริง อุ้ยอุ้ยตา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 ยรุดมือ เอาเลย มันเพิ่มถั่วอยู่นี่เหมือนมันแข็งยันบางหนากิน พอวีกันเอาไปไหนกัน เอาทุกอย่างเป็นทุกอย่างแหละพี่น้อง
เสร็จไป
เป็นช่างย้อมผม เป็นกัน เกษตรกร <laughs> มื้อนี้ไม่ได้ไปไฮ่ไปนาหรอกมื้อนี้ก็เลย ได้ย้อมผมเป็นลูกชายไม่ได้ออกไปหน้าไปไฮ่พี่น้อง เดี๋ยวนั่นเนี่ยเตียง มันคือแดงกันเถอะวะ มันได้นั่น
มันดูมันท่านได้กินเขามันกินแล้วมันสีดำดอก มันเป็นสีกัดหรือเปล่าหรือมัน เป็นจั่งใด
ในวันที่แล้วมั้ง8ไป
อืม
เท่าไหร่แล้ว
อีก30มันรูปทางพี่อะ
นี่แม่งคือปลาแดงว่ะเฮ้ยจะจริงไหม โทษว่าน้ำบดำอะไรกันมัน เจ้าของจริงดู
บ่ดำกับไปบ่ดำ
มันง่ายๆนะกันนะมันไม่เห็นหู มันกำลังกินทั้งนี้กินเหรอ
แสบหัว
ที่เสียให้ยัง
แสบอยู่ข้างเดียวแปรงขูดหัว
เอา
จะย้อมผมเป็นลูกไส้พี่น้องมันสิเปิดเทอมแล้วเนาะ ย้อมสีแดงแต่สงกรานต์เอาคลิปนี้อ่ะ ชีวิตครอบครัวสิแหละพี่น้อง ลูกเต้าสิเปิดเทอมครับได้ย้อมสีดำขึ้นให้พี่น้อง มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนนะครับเนาะเอา ฝากพี่ฝากน้องซ้ำมินครับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับฝากกดไลค์กดแชร์ไอ้แสนชาแนลเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าครับมื้อนี้ไอ้แสนก็ลาพี่และน้องไปเพียงซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ